โอ้ คันมาอยู่จั่งซี้ก็อากาศสงบดีเนาะ บรรยากาศดี
มันก็ดีแล้ว เห็นท่งไฮ่ท่งนา จิตใจมันก็เยือกมันก็เย็นละล่ะครับ
คันกลับไปบ้านกับพ่อแต่ผู้เฒ่า มันก็มีแต่จ่มแต่ป้อย มันก็ซังนาย เอ้า
เว้าหยัง มันบ่ได้จ่มแต่ผู้เฒ่า
เอาเตะ
เนี่ย สาวสีเนี่ย
เป็นหยัง
อันนี้ก็จ่มจนเป็นบาปติดปากตัวนี้ก็ได้
เอาจ่มซื่อก็เป็นบาปพุ่นติเนี่ย
ห้วย มันจ่มให้ผัวต่อหน้าพระนี่แหล้ว
เออ
ผัวนี่อุ้มแต่ไก่
เออ
เออ กักตัวอยู่บ้านก็อยู่นำไก่แหล้ว
เออ
ไก่มันบ่ติดโควิดได้
เออ ก็ดีแล้วตัว
ยามมื้อเช้าก็อุ้มไก่ ยามมื้อแลงก็อุ้มไก่
นั่นแหล้ว
มื้อนั้นเมียว่าสิชวนผัวใส่บาตร
เออ
ผัวว่าไปใส่ก่อนโลด ข้อยอุ้มไก่อาบน้ำอยู่พะนะ
เอา มันก็ถืกแล้วตัว กัดไปใส่ผู้เดียวก็สิได้ตัว คือจั่งใด
ก็จ่มมาแล้ว อุ้มตายแต่ไก่ เช้าก็อุ้มไก่ แลงก็อุ้มไก่ มันว่า บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังว่าซั่น
เออ
พระก็มาพอดีเด้หลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อก็เณรน้อย เอ้า จ่มหยังแต่เช้าแท้โยม มันว่า
เออ
จ่มให้ผัวนั่นแหละ อุ้ย มันสิเป็นบาปเป็นกรรม อย่าไปหาจ่ม บ่จ่มจั่งใด ตื่นเช้าเฮ็ดหยัง อุ้มตายแต่บาตรแต่เช้าจนฮอดค่ำกลาง บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น
เดี๋ยว เดี๋ยว สีเดียว อันผัวเจ้าอุ้มไก่ แต่หลวงพ่อแล้วอุ้มบาตร
มันสูนได้ โอดบ่ได้ หลวงพ่อห้วยน้อย ของทำมาหากินกันบ่อุ้มบาตร เขาสิอยู่จั่งใดล่ะ ไป เขาไปก่อน บ่รู้จังมาเขตนี่บ่หมานทะเลวเนาะ
โอ้ย ซ้ำกัน ซ้ำกัน
เออ
สมัยผมไปบวช
เออ นั่น
ไปกับหลวงปู่แหลว
โอ้ยเนาะ
แล้วก็จ่มให้ผัวสิละ ยายเพชรก็ได้
ผัวบวชเนี่ย
บ่แล้ว ผัวเราอยู่ในบ้าน
เออ
เฮาก็ไปกับหลวงปู่แหลวก็ย่างไป
เออ
หมาก็มาใกล้เรา เซ ว่าซั่น
เอ้า
นี่เพียงผ้านี่กูสิใส่บาตรหมา
โอ้ย มันจังหวัดนี้ก็เป็นหมาสิใส่บาตรพระซั่นดอก
เออ
เฮ้ย เว้าไปได้จัง